ณเมืองหนึ่งที่รุ่งเรืองด้วยวังทองและเรือนงาม มีหญิงผู้หนึ่ง ชื่อว่าคุณหญิงวดี นางเป็นธิดาเศรษฐี มีทุกสิ่งที่โลกยกย่อง ทั้งสมบัติ ยศศักดิ์ และความงาม แต่ใจของนางกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า นางวิ่งตามคำชม เหนื่อยกับการรักษาภาพลักษณ์ ทุกวันนางพยายามเติมเต็มช่องว่างในใจ ด้วยเสื้อผ้าราคาแพง เครื่องเพชร และงานเลี้ยงหรู วันหนึ่ง หลังจากถวายของที่วัดเพื่อเสริมบุญตามธรรมเนียม นางเดินกลับเพียงลำพัง ใจสับสน แต่แดดวันนั้นร้อนนัก และความอ่อนล้าก็พานางล้มลงใต้ต้นโพใหญ่หน้าวัด ใต้เงาโพเย็นสงบ ลมพัดผ่านใบไม้ไหว และเสียงพระภิกษุกำลังสวดมนต์เบาๆจากศาลาวัด นางเริ่มหยุดครั้งแรกในชีวิต และในความเงียบนั้น เสียงหนึ่งก็กระซิบในใจ เจ้าไล่ตามสิ่งนอกกายมาทั้งชีวิต แต่สิ่งที่เจ้ายังไม่เคยมอง คือใจของตนเอง นางน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะเพิ่งรู้ว่า ใจของตนเหนื่อยมานานเพียงใด หลังจากวันนั้น คุณหญิงวดีเปลี่ยนไป นางเริ่มเรียนรู้การวางความฟุ้งเฟ้อ และหันมาใส่ใจสิ่งเรียบง่าย ไม่ใช่เพื่อภาพลักษณ์ แต่เพื่อความสงบในใจของตนเอง ทรัพย์สินมากมายไม่อาจซื้อใจที่สงบ แต่ธรรมะอยู่กับทุกคนที่พร้อมจะฟัง ใต้เงาโพนั้น นางพบสิ่งที่มองหามาตลอดชีวิต ไม่ใช่ทองคำ แต่คือธรรมะที่เยียวยาใจ